วัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ผลประกอบการไปใส่ตุงมา ไปยามมา พุ้นน่ะ เอ้ย ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาค่อ เพิ่นเอาของเฮาไปว่าซั่น เนี่ย เหลือส่ำนี้ล่ะทุกคน โอ้ย ใครตัวเพิ่นเอา คนเรามาดูนี่กัน ผลประกอบการของเรา ข้าวปีนี้ของเฮา ข้าวปีนี้นะคะ สองกล่อง เกี่ยวทันได้หมดเด้อจ้ะ เมื่อคืนเกี่ยวบ่ทันแล้ว <coughs> นี่นะคะทุกคน สมุน พุ้นย้ายๆ ไปแล้วงานแต่ง โอเค นี่แหละค่ะ ประกอบการของเรา ปลาก็ได้เท่านี้